สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์2015 วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาชมนะครับ Benelli TRK502X นะครับ สภาพหล่อๆเลยนะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ รถจดทะเบียนปี 2020 ผลิตปี 2020 ตรงรุ่นเลยนะครับ สีน้ำเงินนะครับ รถบ้านเจ้าของเดียวสภาพสวยพร้อมใช้นะครับ สภาพประมาณ 85% นะครับ กุญแจ 3 ดอก สมุดคู่มือ สมุดรับประกันศูนย์เล่มทะเบียนครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ นำเสนอในราคาเร้าใจกันไปเลยนะครับ 149,000 บาทเท่านั้นนะครับ 149,000 บาทเท่านั้นนะครับ มีกล่องหลังมาให้ด้วยนะครับ คันนี้ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ รายละเอียดการผ่อนเดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านนะครับ ช่องทางการติดต่อเพจร้านก็เหมือนเดิมนะครับ มุมขวาบนคลิปหรือใต้คลิปตรงคำอธิบายนะครับ วันรับรถจ่ายเพียง 14,600 บาทเท่านั้นนะครับ รับรถได้เลยนะครับทำสัญญาผ่านรับรถได้เลยนะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีประกันรถหายให้อีก 1 ปีคุ้มๆกันเลยนะครับ คันนี้เป็นโฉมใหม่ก็เป็นไฟหน้าไฟเลี้ยว LED แล้วนะครับ สวิตช์ไฟก็เป็นแบบเรืองแสงนะครับ แฮนด์ก็เป็นสีดำนะครับ เรือนไมล์ก็จะเป็นลายใหม่นะครับ ฝาครอบคลัตช์ก็จะเป็นรูปทรงใหม่นะครับ คันนี้เป็นคันแรกของร้านเลยนะครับสำหรับโฉมใหม่ ใครหาอยู่นี่ไม่ควรพลาดนะครับ ลองเข้ามาชมรถตัวจริงได้ครับ การ์ดแฮนด์ก็เป็นแบบใหม่แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดรถในร้านที่จะเข้ามาคันใหม่ๆนะครับ ผมจะพยายามคัดสรรรถสภาพสวยๆราคาดีๆมาให้เพื่อนๆในคันต่อๆไปกันนะครับ คราวนี้เราลองมาดูเลขไมล์กันนะครับนี่ครับอย่างที่บอกนะครับแฮนด์ก็จะเป็นสีดำแล้วนะครับ เรือนไมล์ก็จะเป็นลายกราฟิกลายใหม่แล้วนะครับคันนี้ใช้น้อยนะครับเลขไมล์เพียง 3,400 โลแท้ๆเท่านั้นนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ร้านอยู่ริมถนนต้องขออภัยเสียงรถวิ่งอาจจะดังไปหน่อยนะครับเนี่ยครับ สวิตช์ แฮนด์ก็จะเป็นแบบเรืองแสงนะครับไฟหน้าก็จะเป็น LED นะครับ ทางร้านเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์ระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุดนี่นะครับฝาครอบคลัตช์ก็จะเป็นแบบลายใหม่นะครับ เสียงเครื่องแน่นๆเลยนะครับ ใครหาอยู่นี่คุ้มมากครับประหยัดไปได้หลายหมื่นเลยนะครับสำหรับคันนี้ ครับใครสนใจเจ้า TRK 502X โฉมใหม่คันนี้ก็สามารถมาชมรถที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ